pirioปันสุขวันนี้นะคะ จะพาทุกคนไปเที่ยววัดหงส์รัตนารามที่ฝั่งธนกันค่ะ
สายมูต้องมาครับสำหรับวัดหงส์รัตนาราม มี 4 แลนด์มาร์คที่สำคัญครับ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของพระอุโบสถครับ ที่มีหลวงพ่อแสนอยู่นะครับ
ค่ะ
แล้วก็ในส่วนของวิหารซึ่งมีหลวงพ่อทองคำครับบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์และ
อืม ค่ะ
ศาลสมเด็จพระเจ้าตากครับ แล้วก็วันนี้เราจะพาไปในส่วนของ ในพระอุโบสถครับ
ใช่ค่ะ ก่อนเข้าไปก็มีนะคะระฆังใช่ไหมเราต้องไปเคาะระฆังให้ชื่อเสียงโด่งดังนะคะ
ครับสำหรับวัด หงส์รัตนารามนะครับ ก็ประมาณ 300 กว่าปีครับ เจ้าสัวหงเนี่ย้
โอ
สร้างขึ้นมาครับในสมัยนั้น
ค่ะ
แล้วก็มีความสำคัญมากๆครับในสมัยกรุงธนบุรีครับ เป็นวัดที่พระเจ้าตากสินมหาราชเนี่ยท่านมาปฏิบัติทำสมาธิเป็นประจำนะครับ แล้วก็ในส่วนของบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์เองเนี่ยท่านก็จะมาทำพิธีนะครับ
ค่ะ
อาบน้ำนะครับชำระร่างกายเพื่อล้างอาถรรพ์แล้วก็เป็นโชคเป็นชัยในการออกรบต่างๆครับและนี่ก็ในส่วนของพระอุโบสถครับ
ค่ะนี่ ด้านในโอ้เสาใหญ่มากเลยนะคะ
ใช่แล้วครับเสาที่นี่ก็จะสูงมากเลยนะครับ
ค่ะ
เป็นที่สังเกตเนี่ยครับ ถ้าท่านใดได้เข้ามาก็จะเห็นเสา 12 ต้นที่สูงนะครับ แล้วก็โดยรอบเนี่ยก็จะเป็นเรื่องราวนะครับของ พระแก้วมรกตนะครับ
อืม
ท่านดูนะครับตามภาพนะครับ
ค่ะตามภาพเลยเนาะ
ใช่ครับ
ค่ะ
แล้วก็ที่นี่ก็จะมีหลวงพ่อแสนนะครับ หลวงพ่อแสนเนี่ยอยู่ครับ
ค่ะ
ตามประวัติท่านก็จะลอยน้ำมาแล้วก็มาขึ้นที่นี่ครับ
ค่ะ
เชิญมากราบไหว้ขอพรถวายผ้าไตรครับ แล้ว EP หน้าครับ เราไปสักการะศาลพระเจ้าตากสินใน วัดหงส์กันครับ
ค่ะฝากติดตาม pirio กันนะคะขอบคุณทุกท่านที่สนับสนุนสินค้าของเรานะคะกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะไว้พบกัน EP หน้าค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
pirioปันสุขค่ะก็ต่อจาก EP ที่แล้วเนาะเราก็ยังอยู่กันที่วัดหงส์รัตนารามค่ะที่เราทั้งสองคนตั้งใจไว้คือว่าหลังจากปีใหม่ไทยแล้วนะคะ ก็คือสงกรานต์เนาะปัจจุบันนี้คือสงกรานต์นะคะจะเข้าไปกราบองค์ปู่ตากท่านเพื่อขอพรท่านแล้วก็ขอถวายความดีที่เราได้ทำมาบูชาคุณของท่านค่ะ
น้อมกราบพระบาทของพระองค์ท่านกันครับ แล้วเราสองคนก็มาเป็นตัวแทนในการที่จะกราบขอพรพระองค์ท่านครับ แล้วก็ เมื่อได้กราบขอพรแล้วเนี่ยเราก็อยากที่จะให้ทุกท่านนะครับร่วมกันนะครับทำความดีนะครับ ถวายพระองค์ท่าน ถวายพระพุทธศาสนา ถวายแผ่นดินไปพร้อมกันครับ
ใช่แล้วนะคะค่ะก็ขอกราบพระบาทพระเจ้าตากสินมหาราชมหาราชในดวงใจของเราทุกคนเลยนะคะวันนี้pirioก็ขอขอบคุณทุกท่านได้เข้ามารับชม ช่องของเรานะคะขอบคุณที่ติดตามกันขอบคุณที่ support กันมาในหลายๆช่องทางนะคะไว้พบกัน EP หน้าค่ะ